สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีไหมคะ ไม่ได้เจอกันนาน คืออากาศหนาวค่ะ มันหนาวมาก จนป้าแป๋วไม่รู้จะทำคลิปอะไร ทำคลิปอาหารนะคะ ก็กินอะไรไม่อร่อย ไม่อยากกินอะไรเลย คือมันหนาว อากาศมันหนาวมาก ทุกคนสบายดีเนาะ ที่ไทยอากาศก็หนาวค่ะป้าแป๋วดูข่าวอยู่ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะไปธุระกับซาโนซัง แล้วก็จะไปแวะซื้อกับข้าวกัน อากาศหนาวเมื่อคืนก็มีหิมะตกปรอยๆค่ะป้าแป๋วก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ คือมันมันไม่อยากกินอะไรเลยค่ะ อากาศมันหนาวจัดอะอากาศมันหนาวเกิน มันไม่อยากกินอะไรก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร แต่คิดถึงทุกคนนะคะ ฝนตกหิมะตกนิดหน่อยค่ะ เมื่อคืนนี้อากาศหนาว ซาโนซังมาแล้ว นี่กัน <laughs> เสร็จธุระแล้วค่ะ เสร็จธุระแล้วซื้อกับข้าวกันค่ะ ซื้อผักอยากกินผักค่ะ ไปดูสตรอเบอรี่ อยากกินสตรอเบอรี่ ตรงนี้ตรงนี้ ออกแล้วสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบห้าเยน สามสิบกีบ อยากกิน เสร็จแล้วค่ะ ซาโนสั่งจ่ายตังค์อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอกับป้าแป๋วมานานมากเลยเนาะ คิดถึงทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะมากินเจงกิสข่านนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อแกะย่างกระทะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อทางฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวฮอกไกโดนะคะ ก็อย่าลืมไปแวะชิมนะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อทางภาคเหนือของญี่ปุ่นนะคะ ทางฮอกไกโด นี้เราก็มากินอาหารปิ้งย่างนะคะ แป๋วก็มีซอสนะคะ ชุบอืม อิตาดากิมัส อืมกลิ่นหอมมาก โออิชิค่ะ อืม ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ มีโอกาสได้ไปกินเจงกิสข่านนะคะ โอ้ยไม่รู้เขาจะเขากินยังไงวิธีการกินก็คือง่ายๆนะคะ ตอนแรกเราก็เอาผักใส่เหมือนที่ป้าแป๋วทำเมื่อกี้นี้นะคะ เอาผักใส่นี่ข้างล่างอย่างเงี้ย ข้างบนเราก็จะใส่เนื้อนะคะ เนื้อของเนื้อแกะเจงกิสข่านค่ะ ใส่อย่างเงี้ย เวลาย่างนะคะ น้ำซุปของของเนื้อนะคะ เขาก็จะไหลมาใส่ผักนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ข้าวของในญี่ปุ่นนะคะ ราคาแพง ราคาแพงมาก เศรษฐกิจในญี่ปุ่น บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ เออ เงินญี่ปุ่นอ่อนตัวมาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ ใช่ไหมคะ ราคาเงินอาจจะถูก ใช่ไหม ถ้าเปรียบเทียบกับเรามาแลกเป็นเงินญี่ปุ่น เงินไทยมาแลกเป็นเงินญี่ปุ่นนะคะ แต่ป้าแป๋วขอแนะนำนะคะว่า ถึงแม้ว่าเงินญี่ปุ่นจะอ่อนตัวนะคะ เรามาแลกได้เงินเยอะมาเที่ยวในญี่ปุ่น แต่ว่าเศรษฐกิจในญี่ปุ่นนะคะ นะคะ ราคาข้าวของในญี่ปุ่นนะคะ จะแพงนะคะ แพงขึ้น กินกับข้าวสวยนะคะ อืม ผักกวงหัวไชเท้าดอง อืม อืม โออิชิ อืม อืม โอ้ยชิ กินสตรอเบอรี่ล้างปากกันหน่อยค่ะ ข้างนอกลมแรงมากค่ะ รักทุกคนนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ